มาโอเค ขอใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์สนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ปัจจุบันทำตำแหน่ง Community Builder ค่ะ บริษัท Bitkub Capital Group Holding ค่ะ
ค่ะ ก็ฝ้ายนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้นะคะทำตำแหน่ง Community Builder เหมือนกันค่ะ อยู่บริษัท Bitkub Blockchain Technology ค่ะ
กลุ่ม Community เนี่ยเฟิร์สมองว่ามันสำคัญต่อหลาย ๆ ธุรกิจมาก เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าวงการไหนเนี่ยจะมีกลุ่ม Community เป็นของตัวเอง ซึ่ง Bitkub เองเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ เรียกว่า Bitkub Community Leader แต่ว่ากลุ่ม Community นะคะมันจะกระจายอยู่หลายแพลตฟอร์มเนาะ ของเราเองก็จะมีแพลตฟอร์มไหนบ้างคะคุณฝ้าย
เออส่วนใหญ่ channel หลักในการที่เราจะสื่อสาร Community ออกไปก็จะเป็นทาง Facebook ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Instagram Twitter Telegram แล้วก็ Discord ที่เราจะสื่อสาร คนที่สื่อสารก็คือจะเป็นฝั่งทีม Community นั่นเองค่ะ ก็คือเราจะดูทั้งเรื่องแบบภาพกราฟิกที่จะสื่อสารออกไปว่าทำแบบไหนหรือว่าใช้รูปไหนคนถึงจะเข้าใจมากที่สุดรวมถึงแคปชั่นต่างๆ คือถ้าเป็นพวกรูปภาพหรือว่าภาพบรรยากาศที่มาจากงานแคมเปญก็จะเป็นมาจากทาง Community Builder หมดเลยค่ะ
Community ของ Bitkub ใช่ไหมคะ เป็นการ พี อาร์ ในรูปแบบหนึ่ง Community เนี่ยเป็นการใช้ Influencer Marketing เนาะ ซึ่ง Influencer Marketing อะค่ะจะมีหลายกลุ่ม แต่ทาง Bitkub เนี่ยเลือกใช้ เค โอ แอล เป็นหลัก เพราะว่า เค โอ แอล เนี่ยย่อมาจาก Key Opinion Leader ใช่ไหมคะ เค โอ แอล เหล่านี้ค่ะจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เฉพาะกลุ่ม
คือ เค โอ แอล เหล่านี้ค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอยู่แล้วเนาะ เขาจะรู้ว่าคริปโตเป็นยังไง บล็อกเชนเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาในการที่เขาถ่ายทอดคอนเทนต์ออกไปให้ผู้ติดตามรู้อ่ะ เขาก็จะสามารถถ่ายทอดได้ดี แล้วก็ถ่ายทอดตรงประเด็นสำคัญสำหรับคนที่อยากจะรู้จริงๆ ทำให้เขาเป็นกระบอกเสียงให้เราได้ในระดับหนึ่งเลย รวมถึง เอ่อผู้ติดตามของ เค โอ แอล อะค่ะ เมื่อเห็นคอนเทนต์เนี้ยก็อาจจะกลายมาเป็นผู้ติดตามของทาง Bitkub ด้วยเหมือนกัน
นอกจากสื่อสารกับตัว เค โอ แอล เป็นหลักอะค่ะ เรายังได้มีโอกาสสื่อสารกับตัว User แล้วก็ลูกค้าโดยตรงอีกด้วย ซึ่ง Bitkub เนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้าแล้วก็ User มาเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสื่อสารเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดคุยกับ User หรือลูกค้าในแต่ละครั้งอะค่ะ การสร้าง First Impression ในการสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจง่ายเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
หลักๆเลยอะค่ะ เราต้องสื่อสารให้ตรงประเด็นให้ครบถ้วนเนาะ แบบไม่พูดอ้อมค้อม เอ่อ ไม่พูดง่ายๆก็คือไม่เน้นน้ำอะค่ะ เน้นแต่เนื้อ เพื่อให้มันกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุด รวมถึงเราจะพยายามใช้ถ้อยคำหรือประโยคอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทุกเพศทุกวัยอะสามารถเข้าใจได้ในโพสต์เดียวหรือว่าประโยคเดียวที่เราสื่อสารออกไป เพื่อที่จะให้เกิดคำถามกลับมาทางเราอะค่ะ น้อยที่สุด
จริงๆ เค โอ แอล แต่ละเพจอะค่ะจะมีสไตล์การทำเพจของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ติดตามอะค่ะของแต่ละเพจก็จะมีสไตล์แตกต่างกัน ทีนี้เนี่ยเวลาเราเอ่อแนะนำข่าวสารหรือว่ามอบข่าวสารงานแต่ละอย่างให้กับ เค โอ แอล อะค่ะ เราจะมีการ พูด scope งานที่สั้นๆ เข้าใจง่าย เพื่อที่ให้ทาง เค โอ แอล อะค่ะนำไปปรับใช้เป็นสไตล์ของตัวเอง เพราะว่าเราต้องคำนึงก่อนว่าเรื่องที่มันเข้าใจยากค่ะทางเพจหรือ เค โอ แอล แต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถมากที่จะสามารถทำให้เรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเนาะผ่านกราฟิกวิดีโอต่างๆเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง เค โอ แอล ก็เลยเป็นส่วนสำคัญหนึ่งที่ทำให้เราสามารถ พี อาร์ ข่าวไปได้แทบจะทุกแคมเปญเลยค่ะ เฟิร์สมองว่าเป็นงาน Bitkub Meet Up ค่ะที่จัดเมื่อตอนต้นปี เพราะว่างานนี้เป็นอีเวนต์แรกที่จัดหลังช่วงโควิดระบาดเนาะ เป็นงานแรกเลยที่เราได้เชิญ เค โอ แอล ทุกท่านใน Bitkub Community Leader ค่ะมาพบปะพูดคุยกัน บางท่านเนี่ยคือเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยค่ะ ภายในงานก็จะมีทั้งคุณท็อปผู้บริหารหลายๆท่านค่ะทำให้ภายในงานเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่อนข้างเยอะก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างประทับใจมากเลยค่ะ
สำหรับฝ้ายเนาะ community ที่ประทับใจก็คือนอกจากที่เราจะมีการ build community กับ เค โอ แอล ของ Bitkub เองแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีการ build community ในวงการอื่นด้วย อย่างเช่นที่ประทับใจเลยก็จะเป็นตัว community ค่ะกับทางบ้านแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะเราอ่ะมีแคมเปญ Bitkub ที่ co กับเถ้าแก่น้อย ซึ่งอันเนี้ยค่ะเราได้หยินวอมาร่วมกับแคมเปญด้วย ซึ่งทาง community เราค่ะเราต้องมีการประสานงานกับทางบ้านแฟนคลับของหยินวอในการประชาสัมพันธ์ หรือว่ากระจายข่าวสารโปรโมทกิจกรรมออกไปค่ะ ซึ่งเนี้ยคือทางบ้านแล้วก็แฟนคลับอะให้การตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ทำให้เราค่ะต้องมีการเพิ่มสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรม ก็ถือว่าแบบประทับใจมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวคือเริ่มทำงานที่นี่ตั้งแต่เป็น intern นะคะก้าวกระโดดมาเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็ full-time ในปัจจุบันค่ะทำให้อยู่ที่นี่มาก็ค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าที่เนี่ยประทับใจอย่างแรกเลยคือที่เนี่ยให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมกัน คือที่นี่ไม่ได้มองว่าคุณจะเป็น intern senior หรือ manager แต่ว่าเขารับฟังความคิดเห็นของเราทุกอย่างเลย แล้วก็ที่เนี่ยคือด้วยความที่มีระบบการทำงานแบบ Agile เนาะทำให้เวลาเราเสนอไอเดียหรือหาวิธีแก้ปัญหาอะไรต่างๆค่ะ เราสามารถที่จะขอคำแนะนำหรือคุยตรงกับพี่ๆ Manager Director รวมถึงผู้บริหารได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับฝ้ายเนาะที่ประทับใจการทำงานที่ Bitkub ก็คือการทำงานที่เนี่ยค่ะเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ก็คือทางเรื่องเวลาการทำงานหรือว่าการเลือกที่นั่ง hot seat เนาะในบริษัทก็คือนั่งตรงไหนก็ได้ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการแต่งตัวที่แบบทุกคนสามารถเป็นตามสไตล์ตัวเองได้เลย อีกทั้งเขาไม่ได้จำกัดความสามารถแบ่งตามเพศหรือว่าแบ่งตามอายุค่ะ ซึ่งตรงนี้มองว่ามันเหมาะกับเรามากๆเนาะแล้วก็เป็นองค์กรที่ให้ค่าคนมากๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจนะคะว่าชอบงานแบบไหนหรือว่าอยากสมัครตำแหน่งไหนใน Bitkub นะคะก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก่อนเนาะที่ Bitkub Chain นะคะ Facebook Page ค่ะหรือว่าจะเป็น Bitkub เอ็น เอฟ ที ก็ได้นะคะหรือว่า Bitkub Metaverse ค่ะแล้วก็ Bitkub
Capital Group Holding ค่ะ หรือน้องๆ คนไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาลองฝึกงานที่ Bitkub เนาะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Bitkub Career ได้เช่นเดียวกันค่ะ